<coughs> ก็ ต้องขอบอกทุกคนเลยนะฮะว่า เลิกแล้วครับ
ลาเธอได้สักที ลา ก่อนให้เธอโชคดี
ให้เธอก็มาทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธอ อีกต่อ ไป เธอทำให้ฉันตายใจ ก็ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมด้วยในอยู่ช่องนี้เสียต้องช่องสู่เพื่อนกับดีครั้งนะทุกคนครับก็ อย่างที่ชื่อคลิปบอกว่าผมเลิกแล้วครับนะครับก็เหมือนเดิมแหละเหมือนคนอื่นๆเหมือนช่องคนอื่นนะตั้งชื่อคลิปไปงั้นแหละคิดว่าทุกคนก็คิดว่าเลิกกับแฟนนะจริงไม่ได้เลิกกับแฟนแต่มีเรื่องสำคัญจะมาบอกนะฮะทุกคนครับก็คือแบบแต่เลิกอะเลิกจริงๆนะมันเรื่องสำคัญจริงๆนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนฟังแต่ต้นจนจบแล้วกันนะคือต้องบอกก่อนว่าที่บอกว่าจะเลิกก็คือเลิก cast เกมแล้ว เชี่ยเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเลิก cast เกมนะเพราะว่าจริงๆแล้วสร้างช่อง NXCN มาเริ่มจากการ cast เกมนะฮะทุกคนครับตั้งแต่ปี 2017 ใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่ล่ะก็ 4 5 6 ปีแล้วใช่ไหม cast เกมมาตลอดนะฮะทุกคนครับแต่ก็นั่นแหละนะผมต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยประมาณเกือบ2 ปีแล้วมั้ง2 ปีหลังๆวันนี้ผมแบบมันไม่อินกับการ cast เกมเท่าไหร่นะเพราะว่าทำมาเยอะมากๆแล้วก็พอมันแบบจะ cast เกมนะจะเล่นเกมเนี้ยก็แบบคิดอะไรไม่ออกนะทุกคนครับเพราะว่าแสบตามากเลยตอนนี้เปิดหน้าต่างแล้วแสบตามาก <laughs> ตาผมก็อาจจะเล็กๆหน่อยนะเปลี่ยนเรื่องซะงั้นนั่นแหละทุกคนครับก็ คือมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยอินกับเกมที่ เล่นตอนนี้นะอย่างเช่นแบบ Free Fire เงี้ยถ้าเกิดไม่ได้ทำหนัง Free Fire ผมก็แบบไม่ได้เข้าเล่นเลยนะทุกวันนี้ก็แบบมีแต่เล่นเกมแบบอะไรแบบเพลินๆไปนะแบบแต่แบบไม่ได้อินเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนแบบเล่น Free Fire ทุกวันทำ clan เป็นร้อย clan อะไรเงี้ยนะมันอินไงแล้วมันพอเราอินกับอะไรแล้วมันสนุกมันทำคลิปออกมามันแบบสมองแล่นไปหมดนะทุกคนครับแต่ว่าตอนเนี้ยประมาณ2 ปีหลังเนี่ยก็พยายามฝืนนะเพราะว่าตัวเองต้องเป็นนัก cast เกมนะมึงต้อง cast เกมดินุกอะไรเงี้ยทำคอนเทนต์เกมดิอะไรเงี้ยนะก็พยายาม cast เกมมาเรื่อยๆมันก็เริ่มทำน้อยลงน้อยลงบางเดือนไม่ได้ลงเลยทั้งเดือน 3-4 เดือนไม่ได้ลงเลยอะไรเงี้ยทุกคนครับมันก็ทำให้ช่องแบบร้างแล้วคนหายไปใช่ไหมอันนั้นไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ทำกันใหม่นะแต่อยากจะมาแจ้งทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ว่าแบบนั่นแหละนะตอนนี้ก็อาจจะแบบ ไม่ cast เกมละแต่จะมาทำคลิปเป็นแบบอาจจะเป็นหนังตลกอะไรเงี้ยที่แบบเมื่อก่อนเคยทำนะฮะแล้วก็แบบคลิปแกล้งแฟนหรือว่าคลิปแกล้งเพื่อนแกล้งคนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นสไตล์แบบนั้นแล้วนะสไตล์กวนๆตลกตลกฮาๆแล้วนะแต่แบบเล่นเกมอะไรเนี่ยจะไม่มีแล้วนะแต่ว่าหนัง Free Fire ยังมีดูเด้อหนัง Free Fire ยังมีอยู่นะทุกคนครับแต่แยกช่องไปลงแล้วลงทุกวัน 17 นาฬิกาที่ช่อง FF The Series นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ผมแปะให้ทุกคนก็ตามไปดูหนัง Free Fire ได้ทุกวันเหมือนเดิมนะเพราะว่าหนัง Free Fire ผมยังชอบอยู่ไงผมยังแบบยังทำได้อยู่นะเพราะว่า ยังมีอะไรอยู่ในหัวเยอะนะสำหรับหนัง Free Fire นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์แบบเล่นเกมไม่ดู cast เกมอะไรเงี้ยตอนนี้แบบตันจริงๆคือทำไปแล้วก็ทำแล้วมันไม่สนุกอ่ะทำแล้วมันไม่สนุกจริงๆอ่ะใช่ไหม ก็เลยแบบอยากมาทำอะไรที่แบบสนุกสนุกนะเพราะว่าถ้าเกิดผมทำแล้วสนุกคนดูก็สนุกด้วยมาแกล้งแฟนแกล้งเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์อะไรที่แบบเป็นถ่ายคนอะไรเยอะๆเยอะแยะมากมาย <laughs> นั่นแหละทุกคนครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะจริงๆอยากทำ Q&A เหมือนกันนะทุกคนครับไม่ได้ทำมานานแล้วเกิดว่าใครมีอะไรถามก็ถามใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็จริงๆแล้วถามว่าใจหายไหมที่แบบจะไม่ cast เกมอีกแล้วจะเปลี่ยนแนวช่องเลยก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้หายขนาดนั้นนะเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตเผื่อแบบมีเกมใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยผมก็อาจจะแบบไปเล่นเกมนั้นแล้วก็เอ้ยอินกับมันอีกรอบก็อาจจะสร้างช่องใหม่แล้วก็กลับมา cast เกมนะแต่ว่าช่องนี้ไม่มีแล้ว cast เกมช่องนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบแกล้งแฟนแกล้งเพื่อนหนังตลกทำคลิปตลกทำที่เฮฮาอะไรเงี้ยนะรับรองว่าสนุกกว่าเดิมแล้วก็ต้องหาดูคลิปไว้ต่อจากนี้ไม่เอาแบบทำคลิปทั่วๆไปแล้วนะทุกคนครับ cast เกมเล่นอะไรไปให้คนดูแบบอะไรเงี้ยไม่เอาละไม่สนุกมาแกล้งคนแกล้งแฟนแบบเกรียนๆโหดๆกันเลยดีกว่านะทุกคนครับอยากมาทำอะไรแบบนั้นแล้วไงตอนนี้นะนั่นแหละฮะก็ต้องขอบ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะไปเริ่ม ทางเดินของช่องนี้ใหม่นะทุกคนครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อาจจะแบบบางคนติดตามมานานแล้วแล้วต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่จริงนะเพราะว่าผมแบบหายไปเกือบ2 ปีนะเกิดยังมีคนมาดูคลิปนี้อยู่ก็แสดงว่าแบบเฮียเขากลับมาดูอะหายไป2 ปีอะบางคนเราเป็นเพื่อนใครหายมึงหายจากกูไป2 ปีกูจำมึงแทบไม่ได้แล้วนะใช่ไหมขนาดเป็นเพื่อนกันอะอาจจะไม่สนิทเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ทุกคนยังมาดูคลิปนี้อยู่ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็สัญญาว่าต่อจากนี้คอนเทนต์ช่องนี้จะมีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกเฮฮาแน่นอนนะฮะทุกคนครับก็แต่ถ้าเกิดว่าใครยังดูหนังอยู่ก็อย่างที่บอกนะหนัง Free Fire ยังมีช่องFF The Series แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเล่น GTA กับ Roblox เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำนะ GTA กับ Roblox ก็อาจจะเป็น Roblox The Series GTA The Series อะไรเงี้ยคล้ายๆ Free Fire The Series แหละแต่เดี๋ยวใจเย็นเอา Free Fire ก่อนเพราะตอนนี้ปั้นช่องใหม่นะปั้นช่อง Free Fire The Series ใหม่เลยนะทุกคนครับ FF The Series ก็ยกมือไหว้ฝากทุกคนไปกดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะตอนนี้เพิ่ง1,000 sub เองนะแต่ลงคลิปทุกวันเลยนะฮะคนครับก็ฝากไปดูแล้วกัน นะหนัง Free Fire สนุกๆแล้วก็คอนเทนต์ช่องนี้ก็เดี๋ยวช่วงนี้เดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าก็อาจจะยังมีแบบหนัง Free Fire แบบรวมตอนเต็มเรื่องนะครับมาลงช่องนี้อยู่นะเพื่อที่แบบจะบอกทุกคนเนี่ยว่าได้หนัง Free Fire แบบนี้ไปดูตอนใหม่ๆได้ที่ช่อง FM The Series อะไรเงี้ยสักเดือน2เดือนนะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วนะคลิปเกี่ยวกับเกมนะก็จะเป็นคลิปแบบแกล้งคนหรืออะไรสนุกๆก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเปลี่ยนแนวช่องแล้ว มันจะ เป็นยังไงมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมได้ไหมหรือว่ามันจะยังไงนะก็พยายามให้เต็มที่แล้วกันเพราะว่าเราชื่อว่า N NEXT ไงอย่างที่ผมบอกนะ N NEXT คำว่า next ก็คือการถัดไปต่อไป ถ้างั้นอะไรที่เราอยู่ตอนนี้เราก็ต้องต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะเราอยู่กับที่ไม่ได้นะทุกคนครับก็นั่นแหละวันนี้ก็น่าจะถึงเวลาที่เราต้องกด next ต่อไปแล้วนะก็คือเปลี่ยนสไตล์ช่องแล้วนะก็มันอาจจะดีขึ้นหรือว่ามันอาจจะแย่ลงก็ไม่รู้แต่ก็พยายามให้มันดีขึ้นแหละงั้นก็ฝากทุกคนช่วยกันติดตามด้วยกันนะผมก็จะพยายามลงคลิปไม่ได้เยอะๆนะแต่เอาเป็นว่าเริ่มต้นใหม่นี้เดือนใหม่นี้ก็ขอแบบลงทุกวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์เวลา 10 โมงแล้วกันนะฝากทุกคนหน่อยแล้วกันนะเกิดว่า 10 โมงปุ๊บเข้ามาเอ็นในกดไลค์ให้ผมก่อนเลยแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมเลยนะเพราะว่าตอนนี้คนคอมเมนต์ก็น้อยใช่ไหมว่าคนดูมันน้อยอยากแบบให้ทุกคนคอมเมนต์คุยกับผมผมได้แบบไปนั่งตอบทุกคอมเมนต์นะอยากจะตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคิดถึงนะเพื่อจะกลับมาทำนะ ก็โอเคครับทุกคนครับส่วนนี้ก็ผมขอตัวลาก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ไปก็จะเป็นคลิปใหม่แนวใหม่แล้วนะทุกคนครับก็เจอกันรับรองสนุกแน่
คนธรรมดาอย่างฉันมีสิทธิ์จะรักเธอบ้างไหมหน้าตาไม่ดีอย่างฉันแถมยังเป็นคนไม่เอาไหนแต่เทวดาคนนั้นมีแทบทุกอย่างที่เธอหวังแค่เพียงอสูรอย่างฉันให้เทียบก็ยังไม่ได้เลยความรักทั้งหมดในใจที่มีก็มอบให้แด่เธอแต่แค่ความรักมันคงไม่พอต้องมีเธอเงินทองตอนนี้เธอเลยต้องไปไม่รอเธอคงไม่พอใจฉันยศต้อยต่ำเธอเลยต้องไปทิ้งฉันให้อยู่แค่เดียวได้
อยู่ตรงนี้ แม้ไม่ดีเพราะไม่มีเธออยู่เคียงข้างกาย อยู่ตรงนั้น ดีหรือเปล่าเขาดูแลเธอพอใจหรือเปล่า
คนธรรมดาอย่างฉันมีสิทธิ์จะรักเธอบ้างไหมหน้าตาไม่ดีอย่างฉันแถมยังเป็นคนไม่เอาไหนแต่เทวดาคนนั้นมีแทบทุกอย่างที่เธอหวังแค่เพียงอ ศูนย์อย่างฉันให้เทียบก็ยังไม่ได้เลย